เมื่อเรามีอุปกรณ์ในการถ่ายรูปตัวเองก็ไม่ต้องพึ่งคุณสามีแล้วค่ะ สามารถถ่ายรูปตัวเองได้เลย คุณสามีไม่ Maxi คุณสามีก็ไม่ต้องหน้าบูดหน้าเบี้ยว แล้วก็ถ่ายรูปเองไปเลยค่ะ สวยๆ แชะแชะแชะ <laughs> ก็เดินถ่ายรูปเองเลยสิคะ สับสับ ตั้งกล้องค่ะ ตั้งกล้องปุ๊บก็ อุปกรณ์เสริมก็ตัวเล็กๆนะคะ พกพาได้ ถ่ายรูปตัวเองเลยค่ะ อุ๊ย แชะ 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 สับสับ รูปก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ เลิศไหมทุกคน ไอ้จ้ะ สับสับไปเลยจ้ะ เอารูปไหนจ้ะ คุณสามีก็ยิ้มหน้าบานไปเลยจ้ะ โอ้ยไม่ต้องถ่ายรูปให้เมียแล้ว
กับกับแม่
เราไม่ต้องมีคนช่วยถ่ายรูปแล้วเรามีอุปกรณ์เสริมในการถ่ายรูปเรา เลิศไหมทุกคน บ๊ายบาย ชูส